จิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงเวลาเจริญปัญญา เมื่อจิตตั้งมั่นได้จริงขันธ์มันจะแยก มันจะเห็นว่ากายก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่ง พอละเอียดขึ้นไปมันก็เห็นกายส่วนหนึ่งเวทนาคือความสุขทุกข์ส่วนหนึ่งจิตเป็นอีกส่วนหนึ่ง ถ้าละเอียดเข้าไปอีกก็เห็นกายส่วนหนึ่งนะเวทนาในใจเวทนาทางกายส่วนหนึ่งเวทนาในใจส่วนหนึ่ง นะจิตอยู่อีกส่วนหนึ่ง เห็นละเอียดขึ้นไปอีกนะก็เห็นกายก็อันหนึ่งเวทนาทางกายทางใจก็อันหนึ่งนะ ความปรุงดีปรุงชั่ว ทางใจก็เป็นอีกอันหนึ่งจิตเป็นคนรู้คนเห็นก็เป็นอีกอันหนึ่ง เนี่ยขันธ์มันจะแยกนะ การแยกขันธ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากบางคนเข้าใจผิดคิดว่าคือการถอดจิตออกจากร่าง แยกกายกับใจก็ถอดจิตออกจากร่างแล้วเหมือนดาวเทียมนะมองย้อนลงมาร่างกาย นอนอยู่นะร่างกายนั่งอยู่นะจิตอยู่ข้างบนอันนี้ไม่ใช่นะ ไอ้นั้นมันถอดจิตไม่ใช่แยกขันธ์ ถามว่าถอดจิตมีไหมมีไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะถอดจิตจิตมันพร้อมจะหนีอยู่แล้วมันพร้อมจะออกนอกอยู่แล้วนะ แต่ว่าให้จิตตั้งมั่นไม่ใช่ง่ายนะพอจิตตั้งมั่นแล้วกำลังพอนะขันธ์มันแยก ให้เห็นกับกายกับใจมันคนละอันกัน ไม่ใช่ใจถอดออกไปนอกกายนะ ใจก็อยู่อย่างนี้แหละแต่เห็นว่ากายกับใจมันคนละอัน สุขทุกข์ดีชั่วกับจิตใจก็คนละอันกันนะมันจะแยกแยกแยกออกไป เมื่อแยกขันธ์ได้แล้วเนี่ยปัญญาที่แท้จริงมันจะเกิดแล้วนะ การที่เราแยกขันธ์นี่เรียกว่าวิภัชวิธีนะเป็นศัพท์ในศาสนาพุทธนะเป็นศัพท์สำคัญมากๆเลย เวลาจะทำวิปัสสนาเนี่ยต้องมีใช้วิภัชวิธี แยกขันธ์ออกไป พอแยกขันธ์ได้แล้วมันจะเกิดปัญญานะสติระลึกรู้กายจิตตั้งมั่นเป็นคนดูเนี่ยโคลาน ปัญญามันจะเกิดนะเฮ้ยร่างกายไม่ใช่จิตร่างกาย เป็นวัตถุเป็นสมบัติของโลกไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะ จิตตั้งมั่นอยู่สติระลึกรู้เวทนาก็เห็นเวทนา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตตั้งมั่นนะเห็นสังขารที่เป็นกุศลอกุศล ก็จะเห็นนะทั้งกุศลทั้งอกุศลไม่ใช่จิตหรอกนะ เป็นของที่ไม่เที่ยง นะเป็นของที่บังคับไม่ได้สั่งไม่ได้นะ ต่อไปฝึกชำนิชำนาญนะจะเห็นว่าจิตเองอ่ะก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ จิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงจิตผู้คิดก็ไม่เที่ยง จิตที่ไปดูรูปก็ไม่เที่ยงจิตที่ฟังเสียงจิตที่ดมกลิ่นจิตที่ลิ้มรสจิตที่รู้สัมผัสทางกายก็ไม่เที่ยง จิตที่ไปรู้เรื่องราว ที่เราคิดนึกนะเป็นเรียกว่าอารมณ์บัญญัติก็ไม่เที่ยงนะไม่มีจิตชนิดไหนเที่ยงเลย นะเนี่ยถ้าเราภาวนาเรื่อยๆนะแยกขันธ์มาแล้วเห็นแต่ละขันธ์เป็นไตรลักษณ์ไปเรื่อยๆถึงจุดที่มันพอนะ เราจะบรรลุพระโสดาบัน คือจิตมันยอมรับความจริงแล้วว่าตัวเราไม่มีขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราไม่มีตัวเราในขันธ์ห้าไม่มีตัวเราที่ไหนเลย มีแต่ขันธ์ห้า ขันธ์มันทำงานรูปธรรมนามธรรมมันทำงานของมัน แต่มันไม่ใช่ตัวเราของเรา นี่คือภูมิจิตภูมิธรรมพระโสดาบันนะ เพราะงั้นวันนี้เทศเท่านี้พอ มากกว่านี้ ก็ยังทำไม่ได้นะ มาก เอาไว้ทำตรงนี้ได้แล้วค่อยว่ากันใหม่นะ